สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก็มาดิสองแปดเก้านะ มาเริ่มกันเลย กินเล่น กินเล่น เกมหัวร้อนเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้เรามาที่ทุน ห้าพัน นะ เราจะลอง bet สิบ เทอร์โบ auto ไป สามสิบ ครั้ง ไป เออ แบบรวดเร็ว <laughs> เออ ลองเชิง bet ไงทุกคน เออ วันนี้ วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้เล่นเลยนะ กิเลน เขาว่ามันหมานไหมฮะวันนี้ ไม่ได้ดูอีหยังกับเขาเลยนะ ด้วยความอยากเล่น ด้วยความสะใจล้วนๆนะคะ อ๋อ ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆ วายเข้าดีเนอะ วายเข้าแบบสวยงามมากเลยทุกคน โย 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 สับปะรดที่มันน่ารัก สับปะรดที่มันน่ารัก <laughs> แถวแรกไม่เข้านะคะทุกคน อยากได้คอมโบรัวๆสักแปดครั้งติด แล้วได้เงินแสนกลับบ้าน ไปนอนกอด ได้ไหม <laughs> อ่า เดี๋ยวเราจะปรับเบ็ดกดเองดูดีไหมทุกคน ให้มันหมดออโต้รอบนี้ก่อนเนาะ อ่า ขาดทุนไปหนึ่งร้อย <laughs> อืม ยังได้อยู่ scatter ไม่ลุ้นเลยนะ ไม่ได้ตึกตักเลยนะ สิบมาไหมอะ อุ้ย เสียดายเดี๋ยวนี้ไม่มีสิบนะคะ เอา bet ร้อย bet ร้อยกดเอง อ่ะหนึ่ง อ่ะสอง อ่ะสาม อ่ะสี่ อ่ะห้า อ่ะเก้านะ แล้วก็ bet สองร้อยหนึ่ง สอง อ้าว มันมาได้จังหวะนี้ทุกคน เอาอีกดูทีเดียว เอ้ย scatter เข้ามามา มาได้ไหม มาได้ไหม เอา เอา โอ้ย บ่มาเลย เราจะเสี่ยงตัวไหม เอาสักสี่สิบไปนะ สี่สิบเป็นประจำเราออโต้ไปสามสิบครั้งได้เลย ไปไหล ไปไหล แหม เอา หัวสับปะรดมันบังบ่สู่คน เอา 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 เอาสู่หนู แม่จะจับสับปะรด จักสับปะรดไปถือกหน้าเกมมาสู่ เอาลงไป เออ เห็นอยู่แม่นบ่ เห็นติ เห็นอยู่นะ ช่วงเวลาพิเศษ ช่วงเวลาที่แสนพิเศษ ช่วงนี้เพลงนี้อยู่ในหัวมากเลยทุกคน กับโกโกวา ไอชุดโกโกวาที่อะไรพ่อซื้อมาให้ลูกโกโกวาอะไรนั่นน่ะ วนเวียนมากนะ แต่ยังไม่เคยฟังเต็มๆสักที แต่วนเวียนอยู่ในหัวสมองมากช่วงนี้นะ ซ้ำเข้าไปค่ะ เป็นสี่สิบสามสิบครั้ง สูตรใครสูตรมันเด้อ เออ ลองเบิ่ง หาเหลี่ยมหาจังหวะเอานะคะทุกคน แต่ละคนเข้าแต่ละเกมมันก็คนละเวลาคนละจังหวะกันนะ เออ มันอาจจะออกไม่เหมือนกันไงทุกคน หาเหลี่ยมเอาเล่นบ่อยๆ จับทาง <laughs> เพื่อนว่า เพื่อนละว่า <laughs> ไผว่า <laughs> เฮ้ย ว่าไปนะ อ้าว ตึกตักแล้ว ตึกตักแล้ว โอ้ย บ่ตึกบ่ตักหยังกับเขาเลย อ่ะ มาอีกรอบนึง เอ้า ได้อีกเว้ย ยังสู้ยังสู้ มึงต้องมาให้กูสักรอบละมา ฮึบ อุ้ย วายตลอด วายตลอด scatter ไม่เข้าเลย อู้หู อ่า ติดวายเรื่อยๆนะคะทุกคน เอาเจ เอาเอ เอา scatter จะได้ลุ้นไหม ไม่ได้ลุ้นนะ มาแค่สองตัวนะอู้ อ่า สวยงาม เออ มันต้องอย่างนี้ เออ นี่ละ กดเบ็ดเพิ่ม แม่นบ่วะ สูตรใดวะ อืม โกโกวา อันนั้น ติดอีกแล้วทุกคน ต้องไปเปิดฟังดิ วิธีแก้ปัญหาของน้องเนยคือ ของน้องเนยพะนะ ของแอดก็คือ ต้องไปเปิดเพลงที่มันคาอยู่ในหัวเราอะ ฟังวนๆซ้ำๆเว้ย หลายๆรอบ อีหลี อ้าว เข้าฟรีเฉย โอ้โห นึกว่าจะวืดนะ เห็นได้ลุ้นตั้งนานแล้วไม่เข้าสักทีก็เลยไม่ได้ใส่ใจมันนะคะ ได้เฉย หมุนเก้าครั้งคูณสอง ฟรีเก้าครั้งคูณสอง อ่า อ่า ได้ free spin มาหนึ่งนะคะ โอ้ สามไปแล้ว อย่างนิ่งเว้ย อีกหกครั้งนะคะทุกคน อู้ คิวไม่เข้าแถวสามนะ อู้ว้าวมากแม่ อย่านิ่งขนาดนั้น อู้ว้าว ทำไมนิ่งจัง โอ้ย หัวใจผมดอก โอ้โห เกลือจริงนะคะ เข้าฟรีแล้วยังเกลือ โอ้ย เข้ม กูเข้มเด้วะ กูเข้มสูเด้นะ <laughs> อีหยังคือยี่สิบบาทสูเบ็ดกูตั้งสี่สิบแหม กูปรับเบ็ด ปรับเบ็ด กดเองแม่ง เฮ้ย ว่าสิปอโตแม่สู มันสิได้คืนบ่ บางหนึ่งมันได้ยี่สิบบาทนึงแหม โอ้ย เศร้าใจเด้ เศร้าใจเด้ว่ะ อ่า อีตู โอ้โห มันมาได้ตรงนี้ทุกคน มันมาได้ตรงนี้สองพันแล้วเว้ย ไปต่อไปต่อ ไปต่ออีกนิดสิ ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดเข้ามาอีกหน่อยนะ อ่า ยังไง ยังไง เบ็ดร้อยดินี่เอ้ย สู้ ลดเบ็ดเอา เบ็ดห้าสิบ ออโต้สิบครั้ง ไป เบ็ดห้าสิบมันชอบเกลือนะจริงๆแล้วน่ะ เออ แอดไม่ค่อยชอบเลือกเท่าไหร่นะ เบ็ดห้าสิบ แต่ว่า ลองเบิ่ง ร้อยนำก็สิสูงโพดเนาะ สู สี่สิบมันก็แจกให้เราอีหยัง บางหนึ่งเขาฟรียี่สิบบาท สูคือได้จั่งใด <coughs> ไอบอยเนี่ย ไอบอยนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน อาจจะขัดจังหวะการฟังนะ ต้องขออภัยประเทศหน่อยนะคะ <laughs> อ่า ไปสี่สิบคู่ใจของเรา ให้เงินเราคืนไหมอีตู้ อุ้ย ตู้ไม่เข้าแถวสองน่ะ เฮ้ย เนาะ เออ เอา ต่อยาวไปจ้า เคเอ้ย คิวไปก็ โอ้ เจไม่เข้าแถวแรกนะคะทุกคน น่าเสียดายนะ กำลังคอมโบมันๆเลย โอ้โห เจไม่ติดอีกนะ มันจะพึบพับพับพึบเข้าฟรีให้เราไหมวันนี้ โอ้ย รู้สึกว่านี่จะเป็นวันเกลือๆของแอดนะ เป็นเงียบๆนะ พอได้ลุ้นตึกตักตึกตัก พอได้คืนมาหน่อยก็ เฮ้ย ด้วยความที่เราไม่ย้ายเกมไงทุกคน เราสู้ สู้ให้สุดใจ ไปให้ถึงทาง เฮ้ <laughs> เฮ้ย อยากเห็นคนไทยบินได้ เหมือนเวอร์มาวิ่งมาบงมาบินอะไรไปวิ่งไปนะ <laughs> <sighs> เอ้าวายไม่ติดนะ เรือสำเภายังไม่เคยได้อะไรจากมันเลยจริงๆ หรือว่าได้แล้วไม่ทันมองก็ไม่รู้ แต่ไม่ค่อยเห็นมันมีอะไรกับเขาเลยนะ กับกบด้วยเนี่ย กบกับเรือสำเภาอ่ะไม่ค่อยมาเลยทุกคน มาก็มาไม่ครบ <laughs> อ่า สวยงามเรื่อยๆนะคะ สะสมไว้ได้สิบบาท ว่ากูขึ้นมาสร้างเลขยี่สิบแต่เนาะ ตั้งแต่เขาฟรีบางหนึ่งเลยได้ยี่สิบบาทแหมเว้ย เนาะ แต่ก็มาได้คืนข้างนอก สองพัน นะคะทุกคน ได้อยู่นะ เอา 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 เออ เออ เอา เอา เออ <laughs> วายวายวาย เมาหมดเลย วายมาตลอดเนี่ย กินจนวินแล้ว สู้เอ้ย วายจนวินนะคะ อ่า คิวเนาะ คิวแถวนี้เนาะ เรียงสวยๆ ติดวายพร้อมนะ คอยว่าแล้ว คอยว่าแล้ว ไป ไปอีกห้าครั้ง เบ็ดสิบนี่ ไม่คือเขาจะหนีแล้วนะ วาย เว้ย หรือว่าลองทุ่มดูอีกสักครั้งหนึ่ง เออ แอดว่ามัน แอดว่ามันมาละ กดไปเองอะ ลุ้นไปเอง ดูไปเอง เด้อ เออ <laughs> อ่า เรื่อยๆ โอ้โห วายไม่ อุ้ย มันไม่ติดแถวนี้ใช่ไหม ศูนย์เหรอวะ วายมาอย่างสวยอ่ะ อู้เอา อู้เอา ชัวร์ อ่า สวยงาม ไปต่อจ้า ปรับเบสสองแล้ว ทุบหม้อข้าวแบบคนบางระจันอีกแล้วนะวันนี้นะ ทุบบ่อยเหลือเกินนะ ช่วงนี้ทุบหม้อข้าวบ่อยนะคะช่วงนี้ ทุ่มสุดตัว รักฉุดใจนายฉุกเฉิน นี่ก็ทุ่มฉุดใจจริงๆอะ สุดกับบ่สุดได้ฉุดพอได้วะ ฉุดใจเบลๆ อ่า พอปรับเบสสี่สิบแล้วมึงแตกดีจังนะ เอา เอาให้หมดยศยังอยู่ครับวันนี้ ไปเลยครับวันนี้ แอด แอดจะซื้อให้หมดยศยังอยู่ แอดจะเล่นให้หมดนะ อ่า เอาหมดยี่สิบห้าครั้งเนี่ยมันจะหมดไหมหรือเงินจะหมดก่อนเรามาดูกันนะทุกคน มาลุ้นไปด้วยกันเสือเข้าฟรีได้เงินหมื่นกลับบ้านเฉยสละทุนหกร้อยเว้ยบ้าเถอะ บ้าเอ้ยไม่ได้หรอก <laughs> เฮ้ยปลอบใจตัวเองไปนะคะทุกคนมันมีวันได้วันเสียเนาะวันได้ก็ได้แหง ได้จนแบบป๊าดมันคือได้ป่านนี้นะ วันเสียเราก็เล่นเบาๆกรุบๆไปนะคะทุกคนต้องลองเชิงนะ เออ ถ้าเราคิดว่าเราหักห้ามใจไม่ได้เราก็เติมน้อยๆไว้ก่อนค่ะฝากถอนไม่มีขั้นต่ำอยู่แล้วนะ เออเอาได้เรื่อยๆเว้ย เออมันฝากถอนไม่มีขั้นต่ำนะคะเว็บของเรานะ เราก็เติมพอกรุบกริบพอลองเชิงไปก่อนก็ได้ไม่ต้องทุ่มนะคะทุกคน ถ้าเรามั่นใจเอออันนี้แหละใช่เลยเราก็ค่อยทุ่มนะเหมือนซื้อหวยอ่ะ เออเราก็เอาสิบบาทคูณสิบบาทไปก่อนนะ ลองดูฮาแล้วเทียฮาแล้วเทียนะบางคน <laughs> บางคนเล่น ห้าบาทคูณห้าบาทยังมีเลยเดซื้อหวยนั่นสองบาทคูณสองบาทยังมีเลยทุกคนเออเราก็ลองกันไปนะคะ วันนี้เราก็หมดแล้วนะ ทุนเอามาที่ห้าพันนะคะหมดไปเบาๆกรุบๆนะคะทุกคนวันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันของกิเลนนะ อ่าวันนี้ก็ไปแล้วนะคะฝากเว็บดีๆไว้ข้างล่างแล้วก็ มีช่องก็มาดิสองแปดเก้านะคะแล้วก็ช่องน้องหน่วยรวยสล็อตเด้อมีเพจ Facebook ให้ติดตามโปรโมชั่นดีๆข่าวสารดีๆคลิปแรกเป็นเมนแรกให้น้องหน่วยด้วยเอ้ย <laughs> น้องหน่วยอีกแล้วสุคนนั่นแหละก็หน่วยจะหน่วยจะคนนี้ก็คนไหนคนเดียวกันนะคะทุกคน ไปแล้วเด้อสวัสดีค่ะ